รักสุกงอมแล้ว บูมกิตก้อง พาผู้ใหญ่สู่ขอกีฟดาราภดา อย่างเป็นทางการคบหาดูใจกันมานานกว่า 10 ปีแล้วค่ะสำหรับคู่รักมาราธอนอย่างพระเอกหนุ่มวิกเจ็ดสี บูมกิตก้องกับแฟนสาวกีฟดาราภดา จนในที่สุดค่ะก็รักสุกงอมเตรียมควงแขนกันเข้าสู่ประตูวิวาห์อีกคู่ โดยล่าสุดนะคะวันที่ 11 มีนาคม 2566 หนุ่มบูมนั้นได้โพสต์ภาพพร้อมหน้าพร้อมตาผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่าย โดยมีกีฟนั่งอยู่เคียงข้าง และระบุแคปชั่นไว้ว่า พาคุณพ่อคุณแม่มาสู่ขอครับ คุณพ่อของน้องก็อนุญาตแล้วครับ 2 มีนาคม 2566 ซึ่งต่อมากิฟดาราภดา ก็ได้เขียนความในใจไว้ว่า มีหนุ่มพาคุณพ่อกับคุณแม่ของเขามาเข้าพบคุณพ่อของเราค่ะ ผลลัพธ์ก็อย่างที่เห็นค่ะ ยินดีต้อนรับว่าที่ลูกชายคนโตของคุณพ่อเข้าสู่บ้านเราค่ะ และขอฝากตัวเป็นว่าที่ลูกสาวคนโตของบ้านคุณพ่อคุณแม่หมีจ๋าด้วยนะคะ ทีมข่าวขอแสดงความยินดีกับบูมและกิฟด้วยนะคะ
ขออนุญาตคุณพ่อครับ
อืม
จะมาขอ น้อง แต่งงานครับ
อืมดีใจมากครับ
ก็เลยพา คุณพ่อกับคุณแม่ครับผมว่า ก็ที่ผ่านมาผมก็พยายามทำตัวเองให้พร้อม
อืม
เพื่อ ผมรู้ว่าพ่อเลี้ยงน้องมาดีมากๆแล้ว
พูดตลอดเวลาเลยว่าน้องโชคดี มากที่ได้มาเจอบูม โชคดีมากตอนนี้พูดได้เต็มปากเลยว่าดีใจมาก แล้วก็ที่เขามาเจอบูมแล้วก็ เห็น ความรักความเอาใจใส่ที่บูมให้เขาเนี่ยนะเขามีคนคนหนึ่งที่เหมือนเราอ่ะ ที่ คือหนึ่งผมเป็นคนที่ไม่เจ้าชู้เลย ผมเป็นคนที่ถ้ารักใครแล้วผมรักจริงมากแล้วผมเป็นคนที่ทุ่มเท ให้คนที่ผมรักมาก แล้ว ลูกสาวเราเจอแบบนี้ ก็ดีใจ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ